สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม วันนี้ วันนี้ เข้าครัวเถียงนากับ น้องอะไรนะ
น้องไผ่
รายงานตัวได้ไหมล่ะ จะได้ดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
ผมชื่อน้อง
เอาชื่อยังอ่ะ
ชื่อน้องไผ่ครับ
น้องไผ่ครับโอ้ยเราคอยแต่ว่า ครับเขาในเมืองครับมื้อนี้เราได้หมึก ได้แมงกะพรุน ได้ลูกชิ้น ปลาสาหร่ายครับผม นี่ครับน้องไผ่ ลูกชายหลาผมนี่แหละครับลูกชายผม เลยมาเฮ็ดเมนูอยู่เถียงนาครับมื้อนี้ สิปิ้ง
ลูกชิ้น
ปิ้งลูกชิ้นครับผมเดี๋ยวดังไฟก่อน ให้น้องไผ่เพิ่น เบิดบ่ไหม้ครับ
มีอยู่สี่ไม้ ไม่เหลือ
โอ้ยพวกคือบ่มีแนวอ้อยไฟอะเนี่ย
ไม่เหลือตัว ไม่เหลือ เอาลูกชิ้นบ่พอ
บ่แพงเลย
ฮะ
แพงเด้
ยังเกาะ
บ่พอจั่งใด เอาก็เสียบซุมไม้อื่นให้มันได้หาก็ได้ตั่ว
บ่พอ ไม่
เอาเลื่อนอีกบ่บ่พ่อสิเสียบปลาหมึกอยู่
เอาสิ
อืมนี่ เสียบให้มันได้หาบัดทีนี้ ไม่ได้บ่พอหาก็ หย่อนให้มันถอดออกจากไม้ เดี๋ยวครับมาเด้อครับ
ไม่ได้บ่พอหายอ่ะ ให้เราเสียบปลาหมึกให้เบิ่ง
ให้เห็นไม้ ไม้เห็นเห็นเป็นหาอันละหาเลย คืออันใดอันซี่เอาถอดออกเอามาเสียบให้มันได้หาแหม เข้าใจไหมอ่ะ
อันนี้สี่
อืม
สี่
เออเอาออกถอดออก จากไม้นี่
จ้ะ
ถอดออกมาให้มันได้ให้ได้หาก้อน
อันนี้ห้าอันนี้ก็ห้า
อันนี้หาเอาไว้เออโอเค
มันบ่ห้าปีเลย
เอาก็นี่แหม่ซุปนี่ให้ให้มันได้หาไม้ให้มันได้หาก้อนแหมก็ถอดออกจากไม้นึงตัว เฮ้ยได้กินดูเมกไหมเนี่ย เออให้เสร็จตัวเนาะก็ถอดออกจากไม้ที่สามอีกเนี่ย
ไง
เอาไปใส่หั่น
ก็คือ ไม้หนึ่งตรงมีอันเดียวเดียวพอ
เอาถ้ามันเศษก็ไม้นึงก็เป็นหกก็ได้เลยล่ะ เอ
มันหาเลย
เออมันได้หกก็ได้เลยล่ะ เดี๋ยวดังไฟกันครับ ยาวนะบ๊ายบาย ย่างหมึกครับผม กินเบิดด้า
อืม
เอา
อันนี้เลยค่ะ มันมีหัว
เอาสิบ่มีหัว
อันที่มีหัวหรือไม่มีหัวพอค่ะ อันที่บ่อันที่มีหัว หรือมีหนวดพอก็เอาไปต้ม
ครับ
เอาไปลวกแซ่บ
ลวกพร้อม ช่วงนี้กำลังปั่นน้ำดูด กำลังปั่นไฟได้ครับนะ ปั่น ดูดน้ำขึ้นมาใส่
ให้งัวกิน
หัวกิน แล้วก็อาบน้ำมันพร้อม
แม่มาหาที่ผ้าผ้าเหรียญหนึ่ง
เล่นน้ำได้ลอยน้ำเป็นหรือเปล่า ลอยน้ำเป็นยัง
มาถึงเหรียญน้ำเท่านั้นแหละ ยังมันหล่น มา พี่จะไปผ้า
โอ้ยเล่นบ่ได้แล้วลอยน้ำบ่เป็น
มาถึงอยู่หันมาเถอะเล่นน้ำจะมือไหนแม่
มันก็หล่นด้วย
ฮะ ตอนที่พอปันมันหล่น
อืม
ไม่ได้ค่ะ
ครับหมึกย่างครับผมหมึกย่าง กินเปล่า
เอาไปปิ้งได้ได้ไหม เอาไปปิ้งได้ป่ะ
เอา อ้าวคน
จบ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 
อืม โตแล้วต้องทำกับข้าวกินเองเป็น อย่าลวกนานถ้าสุกเยอะมันจะเหี่ยวมันจะตัวน้อยกว่าเก่า
หืม ตัวไหนกินดีเหรอพ่อ
บ่
ตัวไหนมันจะกินดี
นี่นะครับเออ แมงกะพรุนลวก นี่ก็ลวกแล้วครับปลาหมึกกินเลย อันนี้เดี๋ยวจะไปปิ้งครับผม ยำเลย นะครับได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาพร้อม อืม อืม นี่ครับ ส้มตำ แมงกะพรุนครับผมใส่แมงกะพรุนลงไปเลย เอาใส่แล้ว โอ้ยน้ำมันขึ้นมาหลายเหรอ
โอ้โห
อืม
ส้มตำแมงกะพรุน
เออนี่แหละครับ อืม
พ่อ
ครับโอ้ไหม้แล้ว โอ้ไหม้แล้วอันนี้ไผ่เอ้ยเอา เออ พอดีแซ่บครับซ้ำนี่ ครับเมนู ทะเลครับมื้อนี้ทะเลอย่างเดียวเลย นี่ครับ แมงวันชอบปลาหมึกเหรอ เครื่องเครื่องปั่นน้ำนะครับเด้อเครื่องปั่นไฟจังหวัดดัง กินเลย อืม ครับ ส้มตำยำกับแมงกะพรุน อืม กินเผ็ดได้อยู่ป่ะ
ได้
ได้เหรอ อืม อืมจริงนะ อืม อร่อยจังเลย
อร่อย อืม แพ้เลย ปลาก็จะกรอบ
อืม อืม อืมอร่อยจริงๆ อืมซ่อนบาท
ว่าคุณตามาแล้วก็โดน
ตำยำแมงกะพรุนครับบริษัทอัน น้ำปลาร้าเด่น โอ้เสียงเครื่องแห้ง อืม อร่อย
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปเลยเพิ่งกินน้ำ
ยังมีเลยในตู้
ฮะ
เออยังไม่กิน เออมาเห็ดกินอีกเหรอ
กุ้งสดนะ
อืมพ่อซื้อกุ้งสด
กุ้งสดกินยังก่อน
ฮะ กับผ้าคีริ้วด้วย
กุ้งยังก่อนที่พ่อที่พ่อพาไปกินด้วยอันนั้นไหม ฮะ
อืม
กุ้งยังก่อนที่พ่อพากินไหม
กุ้งกล้ามกราม
ฮะ
กุ้งกล้ามกราม
ที่เข้าไปกินอยู่ อยู่อยู่ใส่
ถามหมอ ถามหมอใช่ไหม
อันนี้เป็น
อืมตัวใหญ่ครับ
เนื้อย่างไหมพ่อ
อืม
เนื้อย่างที่ถามหมอ
ถามหมอเนื้อย่าง
อืม อืม
กิน
แล้วไม่เขาพูดไหนเนี่ย
อืม
เอาแค่นี้เหรอ
อืม
เอาแค่นี้เหรอเหลืออ่ะ
ขอแค่นี้กินหลายล่ะเฮ้ยลูกชิ้นนะ อ้วน ปิ้งทั้งหลาย
พอพ่อก็จงไปกินน้ำไปเล่นน้ำ
นี่มัน ปลาหมึกนี่แหละสุกอยู่ อืมอร่อยจังพงทุกลุง อืม ย่างปลาหมึกย่างลูกชิ้นครับผม ปิ้ง นี่ก็ส้มตำแมงกะพรุนครับผม ตำส้มตำตำยำแมงกะพรุน ลูกชิ้นปิ้งเห็นว่ากินแล้วสดมันก็เหี่ยวสิล่ะครับ อะไรอ่ะ หืม ไปเลี้ยงวัวแล้วพุ่น อืมเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวแล้ว อืม อืม เออไม้ห้อย เขาคุกใส่ปลาแห้งครับผม กับกระต่าย <coughs> ไปพอพาลงทง ไปเดินก่อน พูนพูนไปทางพูน
เดี๋ยวแป๊บ
ลงน้องสามแหม มา
กระดับ
ไป
ลอย
ลงไปเบิ่งป่าเฮา
ชิง
ไปเร็ววิ่ง พาเพิ่นลงทงลงทางกันครับ โอ้ยฝนบ่ตกเตี้ยครับแห้งแล้งคัก ห่วย น้ำไหมครับ บ่เคยแห้งคักปานนี้เด้ครับนี่ แต่เกิดเป็นคนมาอย่างนี้ปีนี้ครับผมแต่ผมเกิด มาสิบเก้ากว่าปีอุ้ย งูอะไรวะ ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยพ่อ
งู
ฮะ
งู ปลาผมแม่สิบ่ตายผมมาปล่อยหลายเอ้อ
อุ๊ยอุ๊ย
ปลาอะไรวะ โอ้ยน้ำแม่ไม่แห้งคักครับปีนี้
ลงไปได้วันนี้พ่อ
บ่
ฮะ
ไม่ไล่น้ำมัน
มองมองแห้งๆใช่ไหม
น้ำมันสกปรกน้ำมันมีแต่แรงๆ
มองแห้งๆนะไม่พอ ไม่ถึงมองแห้งๆลงไปได้บ่
บ่
ลงแห้งนะไม่พอ
ลงไปหยังอ่ะ
อะ ลงไปเบิ่ง
นี่ครับปลา ไอ้ให้โอเลี้ยงโอ้ได้กินข้าวละแล่นออกมาแล้ว
ไม่หอยโอเลี้ยงไง
โอเลี้ยงบ่อยู่แล้วครับโอเลี้ยงตายแล้วโอ้ปลา ปลาผมมาปล่อยหลายเถอะเด้อนี่ครับ เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวน้ำสิแห้งหนีปลามันครับ
น้ำแห้งเดี๋ยวเฮาจังงั้นน้ำมันให้น้ำมันนั่นบกว่า ต้นไม้เขาหล่นจังซั่น
อย่ามาลงหนองเนาะ
ฮะ
โอ้ยป่าน้ำบ่เคยแห้งเลยเที่ยครับมึงเนี่ย แห้งเกินปีนี้ บ่เคยเห็นดินแตกเกิดไปเห็นแล้วครับอยู่หน้า แห้งแล้งหลายครับผมปีนี้ อย่าลงไปอ่ะ
ฮะ อุ้ยอุ้ย
นั่นนั่นจะลื่นล้มอยู่ มา
ไม่ไหวลงไปอ่ะ
ลงไปตะเวนไปเลาะ
แต่คือมันเห็นยังผ่านไปเลยไปเลยเลย
ย่างได้เลยพากลาง ส่วนนายห้อยมันไปเลาะก่อนแล้ว
อยากไปลอกคอไหมพ่อ
หืม อย่าไปเล่นน้ำกะว่าเลิศ
ไม่ได้เล่นที่ลี
พ่อพาเบิ่งสวนมันหลาก่อนน่ะไป
ไป
จังย่างกลับมาเฮา ครับพามาอัปเดตสวนมันครับผม โอ้ เกิดดีตัวนี้ครับ ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ มือทีมงานบ่าวไทยบ้านครับผม ทีมงานบ่าวไทยบ้านแม่บ้านบ่มีมาปลูกน้ำกัน ปลูกซอยกันครับผม เกิดดีเลยครับ เนี่ยสวนมันหลาเด้อเนี่ย มาเบิ่งเอาเด้อสวนมันหลาเด้อนี่ นี่ครับ พาเบิ่งสวนบักม่วงโอ้สวนมัน สิมาปลูกบักม่วงพร้อมแล้วครับ เฮ้ยเห็นอะไร เห็นอะไร เห็นอะไรวะ โอ้ยปลาขบผมมาปล่อยแบบวางแรง ลัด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 นายห้อยเห็นยังวะ นายห้อยเห็นยังวะ เอา เอา
ยังรู้ว่านี่
ตามซอกเด้จังสิมีปลา
ตามสองผู้หญิง มีแต่ปลาไหล
อะไรก็ไม่มีแล้ว อย่าลงไปมันถือว่าลมงาน เอออยากขึ้นไปเรียน
นึกว่ามันลมเนาะ
เฮ้ยเล่นน้ำมาลาก ลาก
แต่ว่ามันลมเนาะ ปลาซิวหน่อย พ่อปลาซิว
อืม นายห้อยเห็นยังนายห้อย นายห้อยจ้า เห็นอะไรหิวเบิ่งนายห้อยมันรัดเอียงซอยห้อย
มันปลาซิวปลาอย่างพ่อ ตัวยังตัวยัง นึกว่าหาตัวยัง
มา
จะไปหายัง
มา มา อืม โอ้เรียกขน โอ้ยขนเต็มมือพวง <laughs> ขนมาได้ห้อยเต็มมือนึงเฮ้
ขึ้นเขา มันวางพิโลดอันนั้นก็พอ
ครับบรรยากาศยามแลงครับผมแต่เป็นตกดินแล้ว
พอหนูกับข้า
โอ้ยป่าแม่น้ำแม่ ตายเบิดแล้วครับนี่ ครับสวนมันในการนี้ครับเกิด แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นแล้วครับ
ปลาแร่
ครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อร่ำรวยทุกคน เอาเดินเดินเดิน เอาบ๊ายบายเร็วสวัสดีครับไปเร็ว
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ อยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับเด้อ กินอาหารทะเลจักหน่อยครับอยู่ทงไฮทงหน้าครับมื้อนี้ ไปง่วน ไปทางอื่นน่ะง่วนเขาคอก อยู่ดีมีแห้งกับทุกคนครับร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ